เฮ้ยมันกูโดนล็อกจอวะกดอะไรวะไม่ไปอ่ะเพื่อน
เออกด
กดดีอันกดดีกดดี
Y อ๋อ
กดดีเดี๋ยวอันกดดี
ไหนเนี่ย หาเลือกอ่านกดดีเลยกดเลยกดให้มันเห็นเลยตัด แล้วกด
<laughs>
เดี๋ยวกูกด F เหมือนกันเดี๋ยวกูกด F เหมือนกันแต่ว่าที
พอใจไหมไอ้สัส
วางวาดนะน่าจะวาดนี่
ข้างบนนี่เพื่อนเหรอวะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนเดียวที่ไม่ใช่
รอด อุ้ย
เดินลงมาเดินลงมา ได้ก็เอา
ใครเดินใครอ๋อไอ้เหี้ยไม่ได้บอกเรา
อ๋อ อ๋อ
ไอ้สัตว์ เหี้ยจีบอกกูอ่านเดินลงเลยเหี้ย
เฮ้ยเชี่ย
ตามเราอีกแล้ว
อุ้ยเชี่ย skill ไม่ถึงสักที เฮ้ย skill รีไม่ทัน
ยังไม่ทันได้จิ้มหวาดเลยโดนละ
เอาเฮียเฮ้ยมันแฟดพลาด
เฮ้ยแล้วมันไม่ยิงไว้
โอ้เฮีย
อุ้ย เฮีย
รอดได้ไงวะไอ้จีนี่
นั่นน่ะสิ กลับมาเพื่อน เชื่อกูไม่รู้ว่าไอ้ลูกดอกไอ้อันน่ะแม่งงัดได้มั้ง
ใช่เหรอตอนอ่านผักอะนะ
เออ ใช่
ไม่ตอนผักมันติด
ลองไปครับ
มาแล้ว
โอ้ยเฮีย
กูเข้าเลย
เฮียไม่โดน ไอ้เฮียมันจะตายแล้วทีเดียว
ไม่ให้กูเลยว่ะ
โว้ยเอ้ยอันจริงด้วยโอ้โห ไอ้เฮียเหลือปิ่มทุกตัวเลยสัส
ได้มาตัว
โทษโทษ เทคนิคที่กูเรียนมาพุ่งผ่านไกล
<laughs> ไอ้ต้องมีตัวโดดข้ามกำแพงเยอะเลย
เอ้ยอันติเฮีย
เฮีย
ลองไป
โอ้
มีตัวไปหลังจอดิ
อุ้ยเฮีย
โอ้ยเข้าไม่ได้เลยว่ะ ฟิลล่าเขาไม่คิดจะมาเลยเหรอไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮียไม่ถึง
ถ้าเราเข้าฝั่งนี้เราจะโดนเองไอ้นาว ใช่ถ้ากูเข้าฝั่งนี้กูจะโดน
เอา เฮีย
เหี้ยแม่ง
โอ้ย เอาเด เออมาดิวะ เฮียมันถึงปะวะ
พี่เขาออกมาจากเลนพี่ก็ทำควยอะไรไม่ได้เหมือนกันไอ้สัตว์
เออ
เฮ้ยเฮียแม่ง
โดน
จะตัวเข้าหลังแล้ว
แปดละ
เอ้ย
ไอ้เฮีย
เหลี่ยมไปหน่อยเพื่อน
อืมมาเดี๋ยว
จิ๋มตีเร็วจังวะ
ดูของผมด้วยครับคุณ
เฮียไม่เน้น damage เน้นตี
<laughs>
ไหวไปเล่ เป็ด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮีย เฮ้ยเกินไปเปล่ามึงอะเฮียเมื่อกี้ Yasuo ซินเดิมเกือบกำเริบแล้วไอ้เฮีย
จินเดิม <laughs> จะเดินจินเดิมนะ
ซิ นเดิมซินโด
เอ้ยมันกระตุกไอ้สัตว์ ไอเพียตก
เอาเนี่ยมีคนจะให้เข้าแล้ว
เอ้ยคารอน
โอ้ยเฮีย
วิอีเหี้ย
เนี่ยผมว่าไม่กินเอาหน้าไอ้เหี้ยเนี่ยเดินเข้าไปเลย
อุ้ยยกสองไปดิ
ไม่ตายแล้ววะ
อะไรมึงหึ
อุ้ย
มันมาแน่ว่ะ
มาแล้วพี่ มาซ้าย เฮ้ยพี่เขาหยุดใช้ skill ทำควยอะไรอ่ะ
มันหนีไม่ทันอยู่แล้วกูเลยล็อกขาไว้ตัวนึง วิ่งเร็วยิบหายทีนู้น
อุ้ยโห
จี้เอาหุ้ย
โดนซีซีดิเฮีย ตายปะวะโอ้โหไม่ตาย
เฮียฟิโอล่านี่ไม่เคยอยู่กับเราเลยสัตว์
เฮ้ยเข้าเหรอพี่
กูวิ่งอยู่ เฮียไม่ถึง เฮียโอ้ย
โอ้จบเลยเนี่ย
เฮียกดผิดปุ่ม
เอ้ยอย่าโดนแม้แต่คนเดียวนะ
ไม่โดนไม่โดน
ถ้าโดนนี่หายหมดเลยไอ้เฮียแม่งยิ่งวิ่งเร็วมา
เฮียแม่งอันติไม่โดน
โอ้โหไม่ทันวะ
มาแล้ว
ไอ้เฮียตัวเข้ามาอยู่สายนี้แม่งหงอยเป็นหมาเลย
อุ้ยดาว
เฮ้ยไอ้เหี้ยตายดิ
หายละ
อุ้ยเฮีย
ไอ้เฮียมันอมตะ
อันติกูยังไม่ทันออกเลยสัตว์
ไปไหนแล้ววะ โอเคไปตรงยอมแล้วมั้ง อุ้ยเฮียนึกว่าโดน ตบหลังกระแพงกู โอ้ยกูแรงจัด
อันติมึงนี่มันนับ damage ตอนลงพื้นใช่ปะตอนสับกลางอากาศยังไม่นับใช่ปะ
ไม่รู้ <laughs> คิดว่าเห็นกูเล่นบ่อยขนาดนั้นเลยดิ ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไม่รู้จริงไอ้เหี้ยตัวเนี้ย อุ้ยเหี้ย ไปด้วยอ้าฮ่า อุ้ยสวยปะวะสวยแหละ
สวย สวยมึงต้องสวยให้กูแล้วล่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้าเหี้ยไปมาไงวะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยน่าโดนละเอ้า
เข้าบ้านเลยไอ้เหี้ย
เอ้า
โดนดิโดนป้อมมาเดไอ้เหี้ย
<laughs>
จัดไอ้สัส